มันไม่ได้แตกต่างในเรื่องของทำเลนะแล้วก็ที่ตั้งแล้วก็ลูกค้าเลือกคุณตอนไหน ไปเปิดหน้าร้านในออนไลน์นึกออกใช่ไหมวันเนี้ยมีคนบอกว่ามีคนทำเยอะแล้วใช่ คุณไปโฟกัสกับคนที่เขาทำไง สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยากจะบอกทุกคน อีกทีหนึ่งนะครับว่าวันนี้เรามีหลายคนมากเลยที่สอบถามผมเข้ามาว่าจริงๆแล้วเนี่ยการตลาดออนไลน์กับการตลาดแบบที่เป็นออฟไลน์ปัจจุบันเนี่ยแตกต่างยังไงบ้างเนาะ ก็อย่างที่บอกว่า มันไม่ได้แตกต่างในเรื่องของทำเลนะแล้วก็ที่ตั้งแล้วก็ไม่ได้แตกต่างในเรื่องของปริมาณลูกค้าเนาะแต่มันแตกต่างกันที่ว่าใครตัดสินใจที่เลือกคุณแล้วก็วันนี้ร้านของคุณเองเนี่ยลูกค้าเลือกคุณตอนไหนการตลาดออนไลน์กับออฟไลน์เนี่ยต่างกันตรงที่ว่าหนึ่งออฟไลน์ก็คือตรงที่แบบหน้าร้านที่อยู่ติดถนนแบบนี้ก็โอ้ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือแบบทำเลทองเลยเนาะแล้วก็มีรถสัญจรขนาดนี้มีก็เรียกว่าคนผ่านไปผ่านมาเห็นชัดเจนเลย2คูหาขนาดนี้ ปัจจุบันนี้พอคนเห็นจากหน้าเพจแล้วเนี่ยมันก็มีหลายคนมากเลยครับว่าเขาได้ทำการตัดสินใจเนาะที่จะเลือกร้านนี้ว่าเห็นหน้าเพจลอยมาหรือว่าเห็นหน้าเพจแบบกำลังค้นหาเรื่องการทำสีผมอยู่พอดีซึ่งร้านนี้เขาก็เด่นเรื่องการทำสีผมเนาะ ก็อย่างที่บอกไปว่าตัวคนเองก็เช่นกันครับลองสังเกตตัวเองดีว่าคุณตื่นขึ้นมาปุ๊บคุณ หยิบโทรศัพท์หรือหยิบแปรงสีฟันก่อนนะวะลอง recheck ตัวเองดูนะว่าแท้จริงแล้วคุณก็ยังมีพฤติกรรมแบบนี้ถูกปะ เราเองก็เช่นกันลูกค้าเองก็เช่นกันไม่ใช่ตอนนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับว่า ใครก็ตามแต่นะครับที่คุณเป็น laser marketing คือหมายความว่าไงตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปนะผมจริงผมพูดมาตลอดแล้วแหละจนขนาดถึงสิ้นปีนี้มันก็ยังเกิดขึ้นเสมอๆแล้วก็ผมบอกว่า ปีหน้าจะเกิด laser marketing มากๆก็คือว่าต่อไปครับตลาด niche ตลาดที่แบบ คนวิ่งเข้าหาร้านก็เรียกที่รู้จักแล้วก็วิ่งหาร้านที่เขาแบบเชื่อใจตั้งแต่ในมือถือนึกออกปะตอนนี้ทุกคนที่ต้องทำในการตลาดต้องการทัชเรื่องนี้ทำให้ลูกค้าเชื่อใจเรื่องนี้ไม่ได้แปลว่าคุณต้อง ให้ลูกค้ามาใช้บริการแล้วเขาถึงเชื่อใจแล้วถึงชอบแล้วถึงจะมานะ อันนี้คือเป็นแบบการตลาดแบบเรียกแบบ long term คือระยะยาว ระยะยาวคืออะไรคือถ้าเกิดคุณสามารถทำงานได้ให้ลูกค้าแบบมาทำแล้วกลับมาใช้บริการซ้ำๆๆๆได้โดยที่วนลูปแบบนี้เรื่อยๆได้เขาเรียกว่าการตลาดแบบ long term ถ้าใครทำเรื่องนี้ได้ดีอันนี้ก็ถือว่าเยี่ยมเลยแต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการจะทำแบบเสริมไปด้วยนะการตลาดแบบ long term ก็ยังต้องทำอยู่เนาะออฟไลน์ก็ยังต้องทำอยู่แต่การตลาดแบบออนไลน์เพราะวันนี้เนาะก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าวันนี้ทุกคน คุณจะไปเที่ยวไหนเหมือนผมตอนเนี้ยผมก็นั่งมองแล้วว่าตอนนี้ในสุราษฎร์ผมจะไปกินข้าวร้านไหนถูกป่ะผมก็ทำอะไรกันค้นหา ถูกไหมค้นหาสิ่งที่อยากไปอยากกินกันสองคือทำอะไรครับดูรีวิวใช่ไหม ดูรีวิวเสร็จปุ๊บทำอะไรครับ ผมก็ดูว่าเอ้ยมีใครไปกินแล้ว feedback เป็นไงบ้างใช่ไหมอาจจะดูดาวเขาอาจจะดูคอมเมนต์อะไรต่างๆเพื่ออะไรเช็คความน่าเชื่อถือเช็คความมั่นใจถูกป่ะ ข้อที่ 4 คือผมก็จะดูว่าlocation เป็นไงบ้างไกลไหมเนาะ เราปฏิเสธไม่ได้ครับวันนี้มันคุณคงไม่ไปขับรถหากินข้าวร้านอาหารหรือคาเฟ่อะไรก็ตามแต่เนาะหรือว่าร้านทำผมที่ลูกค้า จะมาหาเราก็ตามแต่เนาะคุณต้องดู GPS หรือดู location นะว่ามันอยู่ใกล้หรือไกล ข้อที่ 5 คือตราบใดที่ร้านคุณอยู่ในเขาเรียกว่า GPS เข้าถึงได้ คุณจะไม่ติดปัญหาเรื่องของลูกค้าตามหาไม่เจอเลย ซึ่งมันเนี้ยมันพิสูจน์แล้วว่าผมมาที่สุราษฎร์ครั้งแรกนะผมไม่รู้จักร้านอาหารดังเลย วันนี้ผมได้มีกินโอกาสได้ไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งที่เป็นแบบร้านแบบหอยใหญ่มากเรื่องว่าคือมาสุราษฎร์ต้องกินหอยเนาะหอยนางรมใหญ่มากซึ่งแบบอาหารอร่อยมาก แต่ไม่ได้อยู่ติดถนนเลยทุกคนแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบคือถ้าเกิดขับผ่านแล้วมันไม่เจอแน่นอนแล้วก็ไม่เห็นแน่นอนเพราะว่ามันแบบทางจอดรถแล้วก็ทะลุไปในป่าชายเลนอีกเนาะเดี๋ยวผมจะ insert ภาพนี้ให้ดูนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าเห็นไหมครับว่า ถ้าตราบใดที่เราเนี่ยสามารถแยกได้ว่าวันเนี้ยการตลาดออฟไลน์กับออนไลน์มันทำงานต่างกันตรงที่ว่า ลูกค้า search เราหาเราค้นหาเราเหมือนเมื่อกี้เลยครับ จากในมือถือ คุณฟังเรื่องราวเมื่อกี้มาคุณเริ่มเข้าใจไหมครับว่า เมื่อกี้คุณได้อะไรจากข้อนี้บ้าง ผมจะบอกว่าอันนี้แหละก็คือสิ่งที่ลูกค้าก็ทำกับคุณ ในมือถือเช่นกันนี่ร้านผมร้านหนึ่งลูกค้าจะเดินทางแบบนี้เลย ค้นหาก่อนสมมติร้านคุณเด่นยืดดัด คุณมีตัวตนในออนไลน์หรือยังคนเดินหาคนเรื่องนี้แล้วหรือยัง สมมติร้านคุณทำสีแฟชั่นได้จ๋าเลยสวยมากเลย แต่ คุณ present เรื่องนี้ออกมาได้ดีหรือยังมีคน search มีคนหาคนร้านนี้ยังเห็นปะ สมัยก่อนเราอาจจะต้องทำป้ายที่ใหญ่มากๆเนาะที่แบบว่าลูกค้าผ่านไปแบบ200เมตร300เมตร5กิโลก็ยังเห็นอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วเนาะก็ ป้ายไม่เล็กๆหรอกเท่าในมือถือเห็นเนี่ย9:16หรือ1:1หรือ4:5ลูกค้าเห็นปุ๊บสวยชอบแล้วแล้วก็โอเคแล้วอันนี้คือเหตุผลหนึ่งที่แบบว่าอยากให้ทุกคนเนาะในทำซาลอนออนไลน์หรือ FC ของสวมเองก็ตามแต่ หรือใครก็ตามแต่ที่ผ่านมาแล้วเห็นคลิปนี้จะบอกได้เลยครับว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่วันนี้คุณต้องเอากระเป๋าตังค์ตัวเองไปแขวนอยู่ในออนไลน์ ก็คือว่าอะไร ไปเปิดหน้าร้านในออนไลน์นึกออกใช่ไหมวันเนี้ยมีคนบอกว่ามีคนทำเยอะแล้ว ใช่ คุณไปโฟกัสกับคนที่เขาทำไง นึกออกใช่ไหมแต่คนที่เขายังไม่ได้ทำเนี่ยมีเยอะมาก ในประเทศนี้ลูกค้าเหลือเฟือ แล้วก็ในประเทศนี้ซาลอนยังอีกเหลือเฟือที่แบบยังไม่ได้ทำทั้งหมดเนี่ยก็อยากจะบอกทุกคนว่านะครับ เอาเรื่องนี้ไปทำซะแล้วก็ มาฝึกมาเรียนรู้นะผมมีคลิปฟรีแล้วก็หน้าเพจแล้วก็ใน YouTube นะครับพิมพ์คำว่าซุมหัวซาลอนเนาะก็จะขึ้นคลิปความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์เก่าๆต่างๆที่ผมไลฟ์เป็นข้อความแล้วก็เป็นเขาเรียกเนื้อหาดีๆเนาะก็อยากให้ทุกคนลองเอาเรื่องนี้ไปเสพแล้วก็ adapt กับตัวเองดูเนาะหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ แล้วก็ คอยติดตามต่อไปเนาะว่าผมจะไปที่ไหนบ้าง แล้วก็มีโอกาสได้เราคงได้เจอกันอีกนะครับ สวัสดีครับ